สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้เราก็จะมาใส่เบ็ดเนี่ยนะ ใส่เหยื่อไส้เดือนธรรมดา ใส่แล้วเลาะบ้านแล้วเลาะ หมู่บ้านแถวๆนี้นะครับ พอได้อยากได้กินกันไป ไส้เดือนก็หายากยากครับ ใส่ในทุ่งนาเขาถางข้าวเขาไม่ได้นะครับเขาด่าเอา แหวกแหวกพอเป็นช่องพอครับ นี่นะครับ ผมเกี่ยวไส้เดือนแบบนี้เลย ปล่อยมันยาวๆไปเลย เดี๋ยวขออนุญาตใส่ก่อนนะครับ มันจะค่ำอุ้ยปลากินเลยครับ โอ้ย เอา ใส่ปุ๊บดึงปั๊บครับ ใจร้อนจริงๆ ตอนนี้ก็ใส่เสร็จหมดแล้วนะครับ เดี๋ยว ขากลับเราจะเดินยามไปเรื่อยๆแล้วก็กลับบ้านนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ ขาเดินกลับมาได้แล้วนะครับหนึ่งแต้ม ปลาหมอครับ พวกนี้แหละกินเหยื่อหมดก่อน ไซส์นี้น่าจะมาซิดเบ็ดครับน่าจะเยอะ พวกนี้มันดื้อเบ็ด เก็บเข้าไปก่อน เอาเลิกเอาชัยก่อนนะครับ โอ้ย ทันถึงปลาช่อนไหมน้อ เห็นหรือเปล่า ไปตรงนู้นได้มาอีกหนึ่งนะครับ <laughs> เป็นปลาหมอเหมือนเดิม นี่ครับเพื่อนๆ เห็นไหม โอ้มันกินเหยื่อไวมาก ติดอีกหนึ่งครับ เหมือนเดิมปลาหมอ เดี๋ยว พันข้าวเขา เอ้า อุ้ยผมไปดึงแบบนี้หลุดเลย โอ้ย โอ้ย ติดอีกแล้วพี่น้องปลาหมอเห็นไหมนี่ โอ้ย โอ้ยนี่ครับ ยังไม่ได้กลับบ้านเลยนะครับ ปลามันมากินเหยื่อก่อน ปลาหมอ โอ้ยน่ามาซิดเบ็ดมากเลยเย็นๆอย่างงี้ พี่น้อง ปลาหมอใหญ่ติดเห็นไหมเอ่ย ในรัวเพื่อนๆเห็นไหมนะ ติดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเอาขึ้นก่อน ยังไม่ทันได้กลับเลยครับ นี่ พี่น้อง เห็นไหม ปลารุ่นนี้เยอะนะครับ โอ้โหกินมิดดั้มเลยทีนี้ จะแกะยังไง โอเคอุ้ย อุ้ย อุ้ย อยู่ครับพี่น้อง อยู่ครับเพื่อนๆโดนอีกแล้ว ปลาหมอ อุ้ยเดี๋ยวหลุด แม่พันยา จับได้แล้วนี่ไง เพื่อนๆอ๋อเห็นไหมตัวมันเล็กนะครับจับปุ๊บหลุดปั๊บ นี่ ไปครับ กลับบ้านกันครับ มือตึ๊บ นี่นะครับ1 2 3 4 5 6เดี๋ยวไปเอาปลาไปล้างก่อนนะครับ กลับบ้านก่อน เดี๋ยวสักพัก จะออกมาดูใหม่นะครับเสียดาย ปลาหมอเยอะ มาครับ เดี๋ยวเรามายามเบ็ดกัน รอบที่แล้วได้ปลาหมอไป6ตัวนะครับ เพื่อน เพื่อนครับตัวปลาช่อนนะครับ ปลาช่อนแต่ตัวไม่ใหญ่ ตัวไม่ใหญ่นะ ปลาช่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะดึงขึ้นเลยโอ้ยวินรุด โอ้ย นี่ครับแต่ตัวไม่ใหญ่ ปลาบ้านผมไม่ได้อยู่ใกล้ คลองใหญ่ก็ รุ่นนี้น่าจะเยอะหน่อย กำลังดื้อครับ ผมเอาเขียดมาด้วยนะครับรอบนี้ ได้แล้วครับตัวแรก น่าจะตัวใหญ่นะผมปักก่อน ตัวใหญ่ ปลาช่อนนะครับ กินเหยื่อเขียดมั้งตัวนี้ โอ้ยตกน้ำนี่ครับอุ้ยจับก่อนจับก่อน โอ้ยไส้เดือนให้ตัวนี้ นี่ครับ นี่ครับเพื่อนๆกำลังงามเลย โอ้ยเพื่อนดูดิ นิดเดียวเห็นไหมนี่ ดูสิ เกือบหลุดครับดูดูดู นี่ โอ้ยติดไอ้ริมปากในครับ
สวัสดียามเช้านะครับ อากาศสดชื่นดี บรรยากาศ ไปดูกันครับ ถ้าเสียงดีนะ ดินกระยึกกระยึกกระยึกอยู่เดี๋ยวผมดูก่อนว่าปลาอะไร เห็นหรือเปล่า อุ้ยปลาดุกนะครับ
มันเกี่ยวมันข้าวนะครับมันเอาขึ้นไม่ได้อะ ถ้าเราไม่ทำแบบนี้ อันตรายนะครับ เป็นปลาดุก ไซส์เดียวกันนะครับงามๆกำลังแบบ แกะไง โอ้ย เห็นไหมนี่เพื่อนๆหลุดเลยหลุดคามือเลยนะครับ ดีไม่ดึงขึ้นดูสิ โอ้ยเกือบไปแล้ว โอ้ ดีนะลงทุนจับ ประสบการณ์เมื่อคืนครับเมื่อคืนหลุดไปตัวหนึ่งปลาดุก นิดเดียวเพื่อน มันติดหนวดนะครับไอ้พวกปลาดุกนี่ เราทำข้าวเข้าไว้
หมานนะครับแต่เช้าเลย นี่เหยื่ออะไรวะตรงนี้ มีตัวนะครับเนี่ย เพื่อนๆโดนอีกแล้ว ปลาดุกหรือปลาช่อนวะน่ะ ไม่แน่ใจนะครับ แต่ก็ต้องลงไปจับครับเดี๋ยวมันหลุดเสียดาย เดี๋ยวผมจะลงไปจับ ต้องลงนะครับไม่ลงไม่ได้หรอก หลุด
เก็บปลาผมเลยครับ
ปลาช่อนนะไม่เป็นไร
โอ้ตายละไม่เป็นไรละ ไม่มีปัญหา
นี่ครับ ก็ ใช้นี้ก็กำลังดีครับแถวบ้าน ไม่มีคลองใหญ่ปลากระตัวไม่ค่อยใหญ่ครับ กำลังสวย บรรยากาศ ยามเช้าสดชื่นดีครับ โอ้ยอย่าบอกนะหลุด ไหนละเบ็ด นู่นนะครับเดี๋ยวผมตั้งกล้องก่อน กอเข้าขยิกขยิกขยิก อุ้ย ตัวนี้ผมใส่เหยื่อเขียดไว้นะครับ ใส่งามๆเลยครับ โอ้ยเดี๋ยวหลุดนี่ สวยๆเลยครับ ไม่คิดว่าจะได้แถวนี้ อุ้ย พันนะครับไม่รู้อยู่หรือเปล่า คันนี้เหยื่อเขียดด้วย ไม่รู้นะครับว่ายังอยู่ไหม โอ้ย ไปซะละ ไม่อยู่ครับ เกี่ยวแรงด้วย
หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาให้ดูผลงานในเช้า โอเคครับ
นี่นะครับ ผลงาน เบ็ด20หลังครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ พอได้ต้มพอได้ป่นไป พวกปลาหมอปลาไหลอยู่ในตู้เย็นนะครับ อันนี้พวก ปลาที่มันยังเป็นๆอยู่ ถือว่าโอเคครับ ผ่านครับเดี๋ยวจะไปซ้ำไม้อยู่นะครับวันนี้ อีกทุ่งหนึ่งยังไม่ได้ใส่ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ